สบายดีทุกคนเมือน,นี้กับมาเฮ็ดข้าวผัดปลาทูหอมๆแซ่บๆกินน้ากันเนาะก็บโได้มีอย่างไรเฮ็ดง,ง่ายๆข้าวผัดปลาทูของทองดำเมือน,นี้ก็ได้เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้เนาะมีปลาทูที่ทอดแล้วแล้วก็แกะก้างออกแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีไข่แล้วก็อันมีข้าวเนาะข้าวน,นี่ก็คือข้าวที่เขาหุงไว้แล้วถ้าเป็นข้าวใส่ตู้เย็นไว้บางสีิผัดแล้วก็แซ่บเนาะบดติดหม้ออีก แล้วก็มีมักเ่นมีแครอทแล้วก็มีะอมเครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสแล้วก็าสยวขาวแค่นั้นเนาะแล้วก็มาผัดกันเลยใส่น้ำมันลงไปแล้วก็พอน้ำมันฮ้อนแล้วก็เอากระส่หอมหใหไ่เนาะใส่หอมหอใ,นนใหไงผัดให้หอมก่อนหอมหอใหไ่ถ้าผูดด้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ อันนี้ก็คือทองดาว่าใส่หอมหอยหย่เวลาหิดข้าวผัดเนะี่ยมันสีหวานดีเนาะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยเอากะพัดไข่ก็ค่อยคอยคนเพื่อบอให้ไข่มันเละเกินไปให้ไข่มันเป็นก้อนดูแดเนาะก็ได้ประมาณน,นี้แล้วก็ไข่สุกแล้วก็ใส่แครอทลงไปแล้วก็ผัดแครอทให้สุกค่อยคอยผัดไข่สิบบได้เละเกินไปเนาะ พอแครอทสุกแล้วเฮาก็ใส่ข้าวลงไปเลยนี่นะข้าวถ้าเป็นข้าวหุงแล้วก็เฮาก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนจักกน้อยนึ่งเนาะแล้วจึงเอามาผัดก็ได้ไถ้าเป็นข้าวที่หุงไว้ค้างคืนแล้วก็แช่ตู้เย็นนะสีสีผัดแซ่บแล้วก็ปรุงรสด,ด้วยอ่าพวปรุงรสแล้วก็น้ำตาลเนาะแล้วก็ซีอิ๊วขาว,วก็ผัดให้เข้ากัน เวลาคนก็ค่อยคอยคนแบบนี้นะเพื่อบีบๆเข้าให้มันแตกบบให้มันจับกันเป็นก้อนเนะาะก็พัดไปเรื่อยๆคนเข้าให้มันแตกบบให้มันเป็นก้อนหลังจากนั้นเฮาก็มาซีมลดเบิ่งว่าพอดีบอถ้าขาดอันใดก็ปรุงเพิ่มรสชาติก็สามารถปรุงได้ตามที่เฮามักได้เลย ค่อยๆบีเอาไปเนาะอันนี้ทองดำซีมแล้วว่ามันอันยักจางน้อยนึงทองดำก็ปรุงด้วยสี้ยวขาวเพิ่มแล้วก็น้ำตาลเพิ่มไปน้อยนึงถ้าผู้ใดบ่มากหวานก็บ่ต้องใส่หลายกระไดเนาะน้ำตาลแล้วก็เฮาก็มาใส่ะมะเขือเทศแล้วก็ใส่สะอมลงไปผัดได้เลย ก็ใส่แสมกับมะเขือ,อเทศแล้วก็เฮาก็คุกให้มันเข้ากันเนาะให้อันแอมมันฉลดก็ขขคุกไปนี่พอแสอมมันสลดแล้วเราก็ใส่ปลาทูลงไปเลยปลาทูที่เราแกะมาแล้วเนาะใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันก็แค่นี้เนาะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะข้าผัดปลาทูของทองดำเฮ็ดง่ายๆนะเป็นอีกเมนูน่นเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ดง่ายแล้วก็ได้สารอาหารครบเลยเนาะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ้งเนาะสำหรับคลิปน,นี้เนาะทองนำก่อนขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย